นมัสการค่ะอาจารย์
เจริญพรเกอุนำโชค
ค่ะ พาเฮงเนี่ย
พาเฮง
มาได้กับเปลี่ยนแตสายาให้
เกอุพาเฮง
บ่ว่าถือจักเที่ยวัน
คนมีโชคเจอกันอีกแล้ว
อืม
นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เอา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 โอ้
กะ เข้าคักเข้าแน่เนาะตั้งแต่ที่แรกเนาะ
อืมโอ้
อืมบัดส่งท้ายมื้อสุดท้ายเจ้าอูบ่ได้มาแหมจักยากหยังแหมเฮาเป็นนำบ่มีวาสนาบ่มีดวงบ่ปู่โอ้อาจารย์ลืม
อาจารย์ อาจารย์คนมีโชคตัวเพิ่นตีเพิ่นรัดเอาทุกอย่าง
บ่ เลขที่เขียนให้ในกรอบเนาะก็จะแม่นงามคักงามแน่มื้อนั้นที่เขามาสัมภาษณ์เจ้าอูก็ยังบอกว่ามันสิเป็นสามสองหกหรือหกสองสามมันก็แม่นอีหลีเนาะค่ะ
อืม
นี่ค่ะเลขในกรอบ
จังว่าจังว่าบอกว่าให้เบิ่งในกรอบสี่เหลี่ยมดีๆตัว
เห็นบ่น้อมึงนะ
แต่ละคนเห็นบ่คือกัน
อืมมันสิบ่
ค่ะ
นะครับเห็นบ่คือกัน
คือกัน ให้พระอาจารย์เบิ่งพระอาจารย์ก็สิเฮ็ดเป็นตัวหนึ่งแต่ว่าส่วนมากคนที่สิเอาเลขในกรอบนี่มันสิตีด้วยความรักด้วยความมักของเจ้าของดอก
ค่ะ ค่ะ เนี่ยมือ
แม่น
แม่นบ่
เจอูคือ
ครับแม่น
อืมนั่น
สั่นแต่เดียน เนาะ หลังจากนั้นมากะหลังจากนั้นมาบางใดก็มือมือสุดท้ายบางใดก็
เอาคนมีโชค
คนมีโชค
จำบ่ได้
ว่าปู่หยังก็เอาใครมาให้
ไข่ ไข่ตัวครับเอามีคนเอาไข่มาถวายมาถวายพระอาจารย์
อ่าเพราะว่าเจอูบ่ได้มา
บัดนี้ปู่ก็เลยฮ้องมาบอกว่า บอกมันมามาเอาทางใต้ มาเอาอยู่ข้างล่างพระอาจารย์ก็บอกให้ปู่บอกให้คนที่มาถวายน่ะมานิมนต์พระอาจารย์ลงไปข้างล่างไปรับข้างล่างครับ บัดนี้พ่อเขานิมนต์ลงไปเสร็จแล้วว่า ให้ถวายไข่หกหน่วยกับพ่อ
อืม
ครับ พระ
ไข่หกหน่วย
ครับอาจารย์ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นศูนย์หกหกศูนย์
อืม
อืม
บัดมื้อต่อมาก็ไปกิจนิมนต์
ครับ
ไปเจอหางประทัดก็หกศูนย์
ครับก็เลยมาแข้งบัดนี้
อืมมากลับบัดนี้กิจ
อ้าวใช่ละอันไข่ด้วยนั่นคือบ่เห็นโอ้นี่เห็นแล้วค่ะ
รับกิจนิมนต์มาแล้ว รับกิจนิมนต์แล้วกับเขามาเขียนให้นี่นะเขามาเขียนให้เขามาเขาเขาเขามาเอาไข่เลี้ยงกันเป็นรูปแบบนี้นะ
อ่า
คนคนละคืนนี้ครับกับถวายหกหน่วยคือไข่น่ะเอามาหลายๆแต่ว่าถวายแค่หกฟองแปลกมากๆครับ
เออ อืม นี่ขึ้นที่สองนี่ นี่โยกไปเพิ่นเบิ่งนะ
เอาตอนกลางโค้งเจ้าอูมาเจ้าอูได้ถามอยู่เอาไข่มาให้จักหน่วยคือว่าซั่นว่าได้มาลงแบวข้างล่างบัดนี้คือว่าหลายโพดเขาบ่ได้บอกหน่วย
หลายแต่ว่าเขาให้อันปู่บอกให้ถวายแค่หกหน่วย
อ๋อแม่น
แต่ว่าที่เหลือปู่จะเก็บไว้ใช้งานไว้จะจัดไว้จะจัดงาน
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้ขึ้นต่อมานั่นน่ะเป็นแบบนั้นน่ะเขามาเฮ็ดไว้น่ะ
มาเฮ็ดจังซี้
อยู่เดินวัดเอาไปเลี้ยงไปเดินวัด
เออ ในเรือนวัดน่ะ
เอาไว้ เดินวัด
ครับ
กองไว้เป็นกองเป็นกองแต่ถ้าบ้านหางเฮ็ดเป็นกลมๆก็เลขศูนย์สิบ่ค่ะ
อืม อืม เออเฮ็ดเป็นรูปไข่นั่นน่ะ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บัดนี้บ่บัดนี้ ยังบ่เซากิจติดนิมนต์มานี่
อ๋อค่ะ
ไปเพ่นวัดพระบาท
ค่ะ
ไปจุดทั่วเพิ่นก็จุดได้ศูนย์สามอีกเด้ศูนย์สามสองแต่ว่าสองก็สิครบแล้ว มันเสียเนี่ยมันก็เลยเกิดความเอะใจหนนะงวดบางหนึ่งนะ
ค่ะ
มันไปนะกูได้กูได้ขึ้นนี่ปั๊บไปพุ่นก็ไม่ได้ตัวเดียวกูว่าซั่นดอกในความในความความความคิดเจ้าของน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มาเขียนนั่นอันเขามาเขามาว่างไข่เป็นกลมสามหน่วยน่ะสามอันนั้นกองน่ะบัดไปไปแวะนั่นนี่ก็เขาก็ได้ศูนย์สามนี่เอ้ามันคือเป็นจังซี่ว่าซั่นดอกก็เลยเอิ้นความมีโชคเข้ามาหาซั่นนี้มื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
เมื่อมันเป็นจังได๋ก็เป็นลักษณะจังซี่ว่าซั่นความมีโชคมันก็ฟาดล้นแล้วทั้งเขียนรูปทั้งเขียนนั่นหกสามศูนย์ทั้งไปซะนั่นแล้วบัดแก้ตี
อืม เป็นหยังคือเอิ้นแต่คนมีโชคคือบ่เอิ้นเจ้หูนำแหน่
มันบ่มีเบอร์เกอูตะกี้น่ะ
บ่
ฟังเลย
ตอนนี้มีหรือยังคะ
มีแล้ว
โอ้ค่ะ
เห็นบ่บัดมันมันก็เลยถ้าว่าตามหลักมันก็สิถือแต่อยู่พุ่นล่ะเพราะว่าคนมีโชคเขียนนั่นสามกล่องกล่องละสิบสองหน่วยสิบสองหน่วยเป็นหกสามศูนย์มันสามสิบหกหน่วยพอดีเนี่ย
ค่ะ
ใครใคร
ใครกันนะ
ใครก็ซ้ำ
ใครก็มีโชคเขียนนะ
ค่ะ
มันก็แปลกอยู่เลยมันเพิ่นนี่ก็จะเขียนได้แต่ได้ครบ
อันนี้อันนี้เขียนนี่เขียนตั้งบอกเอาว่ามันได้สามสิบหกหน่วยพอดี
บ่ ตั้งเขียน
ตั้งเขียน
คือตั้งเขียนแล้ว
ครับ
บอก
มานับเบิ่งมันเป็นสามสิบหก
สามสิบหก
อืม
พอดี อ๋อค่ะ
บ่แม่นว่าให้เขียนสามสิบหกมื้อนี่อันตั้งเขียนแต่มันมันบ่ลงลงบังเอิญเลยครบคือกันหมดนี่
ผมผมวาดผมกับบ่ฮู้นี่ว่าผมวาดลงไปจากหน่วย
สามสิบหก
อืม
จากใครจนพุ่นน่ะ
เออมันปูจับมือวาดบ่
จังว่าอยู่ครับ
<laughs> ก็ที่เหมาะเจาะแต่แต่นี่
จนเอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าแอดไข่ก็มีสามสิบหกฟองไข่กับศูนย์กับหกสามศูนย์ศูนย์สามหกผู้นั้นเพิ่นถือผู้นั้นผู้ผู้ที่เพิ่นนับไข่น่ะเพิ่นถูกสามตัวตรงพุ่นเด้
บ่นับฮอดไข่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้เอฟ
แม่นครับ
ซี น่ะ
ครับ
บู๊ยคือละเอียดปานนั้นเนาะนับอันอยู่ในวงเนี่ย
แม่นครับ
บู๊ย
ยังว่าให้ไอ้
ค่ะ
อย่าบ่มาเบิ่งตัวเลขพระอาจารย์ตัวเลขพระอาจารย์หาแต่มันก็ตีตัวเจ้าของมักจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ที่เป็นเขียนมาบัดนั้นมันก็บ่นั่นพยายามเบิ่งเอาพิจารณาเอาเองนะ
ค่ะดีใจนำเพิ่นเนาะได้สามตัวที่คนทางใดหึ
ครับ
ได้หลายอยู่ดิ
จักจังไดบ่ครับ
บ่
ได้หลายอยู่ดิคนได้สามตัวตรง
คนคนถูกสามตัวหลายอยู่
โอ้แต่ว่าแถวบ้านเพิ่นก็ได้หลายอยู่ดิว่า
บ้านเฮาบ้านเฮาถือถือเลขหลายมื้องวดนี้
ก็ว่าย้อนแถวบ้าน แม่น
บ้านบ้านบ้านนี้ไหม
ถูกทางบ่ถูกตรงดอกถูกโต๊ดบ้านเฮา
ครับ
แต่ว่าทางอื่นถูกตรงเพราะว่าเพิ่นนับไข่
เพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นเล่นหกปอง
ค่ะถูกหลายอยู่
เพิ่นกลับหกประตูเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะเอาบัดที่นี่งวดนี้ล่ะค่ะอาจารย์
แล้วงวดนี้เมื่อเช้า
ฝันแล้วไปค่ะ
ฝันแล้วว่าคนไม่โชคไปเที่ยนึงแล้ว
เนี่ย
บัดนี้
บัดใดก็เว้าแต่กับผู้มีโชคก่อน
เอากับคนไม่โชคคนบ้านนี้เนาะ
โอ้บ่ค่ะ
เขาไม่โชคอยู่ใกล้มาหอดไว้
อืม บัดนี้ต่อไปถ้าสิเว้าบัดนี้สิให้คนไม่โชคโทรหาเจเจอูพาเฮง
ค่ะ ค่ะให้มานำเที่ยแหน่
มาพร้อมกันรถบัดนี้มันก็สิบ่ได้เว้าหลายเที่ย
ค่ะแม่นตัวเนาะลอยมาอยู่เรื่อยบ่ไหวเดะ
อืม บานั้น ปู่น่ะเพิ่นเอานี่มาให้แต่ว่าบ่เห็นปู่หรอกอันนั้นได้ยินแต่เสียง
ค่ะ
ปู่เพิ่นเอานี่มาให้เอากระดาษอันนั้นที่เขียนนั่นน่ะที่เขียนเป็นตัวน่ะ เราว่าได้ยินแต่เสียงเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเอาไปจังซี่นะแต่บัดนี้ก็กระดาษตกมา
ค่ะ ค่ะ
นะตกมาแล้วพระอาจารย์ก็หยิบกระดาษขึ้นมาทั้งกุดมาทั้งกุดพิจารณาเบิ่งอยู่นี่ล่ะเบิ่งตัวเลข
ค่ะ
บ่อยู่บ่โดนหรอกบ่บ่โดนปั๊บเบิ่งนี่ว่าเพิ่นก็ได้ลงไปกูมีของฝากกูมีแนวมาให้มึงว่าซั่นมึงลงเป่าอยู่เออมึงลงเป่าอยู่ข้างล่างเด้อว่าซั่นอยู่โต๊ะว่าซั่น
มีแนวมาให้ ค่ะ
แต่เสียงนี่บ่เห็นบ่เห็นไผดิมันแต่เสียงดิ
ค่ะอยู่โต๊ะ
เอออยู่โต๊ะ
โต๊ะตัวใดโต๊ะตัวนี้บ่ค่ะ
เออโต๊ะอยู่ข้างบันไดนั่นน่ะข้อยก็ได้ลงไปไปข้อยก็ได้ไปเห็นปืนสองกระบอกว่างขอรออยู่หั่น
บู๊ยเอาปืนมาฝากปู่ก็ได้
ปืนนี่มันสิบ่มีตัวมันสิมันสิเป็นเหลี่ยมมั่นไปเลยจังซี่นะ
มาอีกแล้วบ่งวดที่แล้วเอาไข่มาบัดนี้เอาปืนมาอีกแล้วเดี๋ยวนั้นที่เอาปืนมาให้มันเป็นไดก่อฮึ
แปดอ่า
เลขหาบ
แปดเก้าบนออกเจ็ดห้าเจ็ด
อืมปืน
ครับล่างออกแปดเก้า
อืมอันน่ะไปเห็นปืนน่ะเขาได้เก็บไว้นะเขาก็เลยว่าเพราะฉะนั้นข้อยก็ว่ามันอันปืนข้อยก็ตีลงล่างข้อยเพิ่นบอกข้อยลงไปอยู่ข้างล่างนั่นน่ะคือจังไข่บางนึงหั่นน่ะอืม
ค่ะ ปืน ปืนอิหยังบัดนี้
ยังว่าบ่ฮู้จัก
บ่แม่นยี่ห้อหยังสามแปดก็บ่แม่นสามห้าเจ็ดก็บ่แม่น
บ่ฮู้จักยี่ห้ออืมบ่ บ่
จักปืนอิหยัง
มันต้องรอเบิ่งอีก
ค่ะ
อาจจะเป็นเป็นสีน้ำไปจังซี่ก็
อืมแต่
จัก
บ่แน่
เป็นปืน
แหล้ว
ใจคือกัน
น่ะนะ
ค่ะแต่ว่าเป็นปืน
อืมเฮาตีในน้ำปืนเพราะว่าเฮาปืนเขาก็เห็นปืนว่างคอรอ
ปืนอีหลีอีหลอนี่บ่คือปืน
ปืนอีหลีดำๆคือลือนี่ล่ะ
โอ้บ่ก็บ่งั้นก็เว้าให้แปลเนาะปืนฉีดน้ำบัดนี้
อ่าคนมีโชคเว้าอะ
ค่ะ
อันนี้ว่ามันเหลี่ยมเนาะปืนสีน้ำเหลี่ยมอยู่บ่
ค่ะ
นั่นล่ะ
บัดทีนี้จั่งใดบัด
มันก็ว่าจังได๋ก็ซ้ำนั่นน่ะข้อยก็เอาปืนมาเก็บไว้
ค่ะ
เพราะเขาลงไปอยู่ข้างล่างก็มาเก็บไว้นะ
ค่ะ
มันก็บ่มีหยังหลายเพิ่นมาส่ำนี้เองเด้
ค่ะ
ของเพิ่นก็มาให้แล้วเพิ่นมีโชคมากักๆตัวกันว่าได้ของมาให้น่ะคือจังว่าถามมื้อนึงน่ะก็เพิ่นบ่ใครมาให้จักสินั่นบ่นั่นนะมื้อนึง
ค่ะ
คันปู่ว่าเอาใครมาให้วันหนึ่งตีตีบ่ถูกตอนแรกได้แต่เลขในกรอบเนาะผมก็ว่า
อืม
อยากได้กรอบก็ถูกแล้วดิ
จน จนมันตีบ่ถูกครับตีบ่ถูก
อืม
ค่ะ
จนช่วงกลางโค้งก็เลยว่าพระอาจารย์งวดนี้ปู่คือบ่ทันได้เอาหยังมาให้พระอาจารย์ให้บอกปู่แหน่เปียงเพิ่นสิเอาหยังมาให้งวดนี้พอหลังจากนั้นบ่บ่กี่มื้อนี้ปู่เอาไข่มาครับ
อืม
พอได้ไข่เท่านั้นล่ะ
อ้าวๆเดี๋ยวก่อนเด้อบัดนี้ให้ถามแหน่กำลังสิฉงนที่ว่าปู่มาเอาของมาให้ที่ว่าเป็นกระดาษที่เอามาพิจารณาแม่นหยังค่ะ
อันตัวเลขกันเด้
ตัวเลขอยู่ในกรอบสีแดงๆ
ในกรอบสีแดงเด้อืม้
โอ เนี่ย
อืมนั่นล่ะ
เป็นปริศนาอีกแล้ว
อืมโอ้ที่สนามมันก็ง่ายๆเบิ่งง่ายๆนั่นดอก
ครับ อยู่ในกรอบแดงๆนะครับกระดาษ
นี่ค่ะกระดาษที่ว่าที่ปู่ว่าเอาของมาให้อาจารย์แล้วอาจารย์เพิ่นก็
อันนี้เพิ่นย้อนลงมาให้
ค่ะ
เพิ่นถิ่มลงมาคือเพิ่นถิ่มมานะเฮาเก็บเอานะ
ค่ะ
เพิ่นว่าน่ะมาให้น่ะเอาว่าซั่นแต่ว่าบัดนี้ที่ของที่เห็นเป็นด้วยตาเนี่ยได้ไปจับว่าเนี่ยคือปืนสองกระบอกอยู่ทางใต้เพิ่นเอาปืนมาให้น่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ
ย้อนกระดาษมาให้แล้ว
ย้อนเพิ่นถิ่มลงมานะเฮาลงไปก็เลยเก็บเอา
บอกให้ลงไปเอาของค่ะ
ตกลงมาคือยังใบไม้ร่วงนี่แม่นบ่ครับอาจารย์
อืมก็เลยใบไม้ร่วงเออก็เลยบัดนี้ก็เลยเก็บขึ้นมาตั้งกูดขึ้นมาเบิ่ง
ค่ะ
มาเปิดเบิ่ง
นั่นแหละก็เห็น สี่สี่สามห้านะครับ
อืมบัดนี้ก็ได้บัดนี้ก่อนเพิ่นสิก่อนสิหนีบัดนี้ก่อนเพิ่นสิไปน่ะเพิ่นก็เลยว่ากูมีแนวมาให้มึงอะนะ
โอ้ค่ะ
มึงลงบ่อยู่ข้างล่างเด้อน่ะข่อยก็ลงไปเบิ่งอยู่ข้างล่างน่ะ
ค่ะ
อยู่โต๊ะมันอยู่โต๊ะน่ะมันมีปืนสองกระบอกอยู่หั่น
ค่ะ
นั่นน่ะบัดนี้ก็ไปสู้ก็เลยตีไปแล้ว
ตอนแรกเขาไม่โชคตี
ปืนสองกระบอก
หกสี่ตอนแรกอะ
อ้าวปืนก็จะเป็นเลขหกสี่
แปดแปดหกสิบสี่นั่นว่า
แปดแปดหกสิบสี่นี่
อ๋อ
งงคือกันนะมัน
โอ้ยหลายอย่างเนาะ
ขนาดว่าก็ตีเป็นนั่นแกก็ตีเป็นสองแปดกับแปดแปดนั่นน่ะ
ปืนสองกระบอก
อืมมันก็กันว่าตามรับมันก็ง่ายๆมันมันบ่
ครับ
ว่างไปจังซั่น
คือถ้าถ้าพิจารณาแบบดูผิวเผินดูง่ายๆมันก็สิเป็นแปดแปดกับสองแปดแต่ว่าถ้าเขาจะดูลึกๆมันอาจจะเป็นแปดแปดหกสิบสี่ หรือแปดบวกแปดเป็นสิบหกจังสีนะ
บ่แม่นนี่บัด เอาบัดนี้ให้ อันนี้แน่คันว่าสองแปดบ่ตะกี้เพิ่นฝันว่าปืนมันบ่มันเป็นเจ็ดห้าดิ เป็นห้าเจ็ดดิ
ปืนหา
ลักษณะปืนมันก็เป็นคือเลขเจ็ดบ่คันเราสิจับจัง
อันนั้นมันหาบมาพร้อมมายิงพร้อมงวดนั่นน่ะ
อืม
งวดที่มันออกหามน่ะ
ซันนี่
อันนั้นหาปืนมาก
อืม
หาบ
หาปืน
ปืนมันก็เป็นเจ็ดนี่เที่ยวที่แล้ว เที่ยวที่เพิ่นเอามาให้ที่แรก
งวดออกงวดออกแปดเก้าจังจังออกมายิง
นั่นล่ะ
อืม
ที่ออกงวดเอาหาไอ้เจ็ดห้าเจ็ดน่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดน่ะที่หาบมาน่ะหาบปืนมาน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
มันออกเจ็ดห้าเจ็ดกับแปดเก้า
เออ
นั่นตัว
ล่าง
แปดห้า
โอ้แปดห้าป่ะครับ
แปดห้า
อืมแปดเก้ามันมาออก
โอ้แปดห้าแปดห้าแปดห้าแม่นแม่นแปดห้า
แปดแปดเก้ามันมาออกรอบวันที่ปืนเขาปืนมายิงหลวงพี่น่ะ
ครับ เออแม่นแล้วครับแปดห้าเพราะว่าเขายังได้ตีอยู่บัตรเลขออกแล้วยังค่อยว่าโอ้ย
อืม
ว่ายิ่ง
หาหาปืนกับแปดกับห้าแปดแปดห้าเนาะหาปืน
อืม
อันตัว
ยังได้ยังได้ตีอยู่เออแม่นครับ
อันตัว
อืม
งวดนั้นมันออกแปดห้า
อันนี้เรียกมันออกเป็นเจ็ดห้าเจ็ดไว้
ครับเลขบนเลขเลขบนเจ็ดห้าเจ็ด
เลขล่างออกแปดห้า
อันนี้เพิ่นว่างเงี่ยงกันไว้
อืม
เจ้า
เบิ้ล
อย่าตีเป็นเจ็ดเจ็ดนะ
ก็จังมาว่าตัวกำลังสิว่าอยู่เดี๋ยวนี้กำลังสิพิจารณาอยู่
แต่ว่าพระอาจารย์แปลกอย่างหนึ่งคือว่า
พิจารณาความฝัน ค่ะ
ในกระดาษน่ะมันสิมีเขียนสี่สองตัว
เนาะ ค่ะ
ตะกี้บ่มีเขียนบ่เป็นลักษณะนี้มันจะเขียนมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันบ่ บัดนี้ในในความคิดพระอาจารย์คือว่างวดนี้พระอาจารย์ย่านเลขเบิ้ลนะ
เนาะ
อืมงวดนี้
วางคูเนาะ
อืมเพราะว่าหามาตั้งแต่กับตั้งแต่มันก็เพิ่นเขียนมาสี่สองตัวบ่
ค่ะ
บัดนี้คันจะปืนไม้ก้นเป็นหยังคือบ่ให้กระบอกอีกก็พอจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยอ่านไปแต่ว่าอย่ามันเลขเบิ้ลจังซี่นะ
ค่ะ
ตอนนั้นที่เราความในความคิดนะ หนึ่งคือเบิ้ล ย่าน เพราะมันแปลกๆงวดบางนึงจากจากได้ศูนย์หกจากคนมาใครมาศูนย์หกมาสามมือซ้อนนี่ติดต่อกันสามฟัน
ค่ะ
แต่ว่าใครว่าซื้อสามฟันติดต่อกันนะ
เนี่ย เป็นหยังค่อยบ่ค่อยบอก
เอาได้ศูนย์หกมาปั๊บไปพุ่นไปในความเป็นจริงก็ไปจุดหางประทัดก็ได้ศูนย์หกเออได้หกศูนย์
ค่ะ
กลับขึ้นมามาอีกไม่น้อยมาแรงเอาไข่มาหั่นเฮ็ดอยู่หน้าบ่องล้านวัดนี่เฮ็ดไว้สามกล่องเฮ็ดเลขศูนย์น่ะเขียนไปอยู่
เป็นกองเป็น
ยามมื้อเช้าก็กินมันไปได้ศูนย์สามมาอีกเดี๋ยวแต่ว่ามันเอาก็ไม่เป็นสิเพราะว่ามาสามมื้อเลี้ยงกันรถนี่
มันย้ำเนาะ
อืมคันว่ามันสามมื้อเลี้ยงกันสิบ่นั่นบาดโอ้คนคนมีโชคเฮ็ดจังได๋มันก็เป็นจังซี่มันคาใจหลวงพี่คาใจแต่นี่ว่าซั่นดอก
เนาะ
ครับเพราะว่าถ้าฝันแปลกถ้าอันใดเป็นแปลกๆเนี่ยมันมักจะเป็นจุดนั้นเลย
อืม อืมก็นั่นน่ะ
นะครับจังคือจังงวดก่อนหกหนึ่งที่ปูถือกุ้งแล้ว
ห้อยหัวลง
ห้อยหัวลงเอาหัวลงเอาขาขึ้นน้ำฝ่าถือแล้วถือกุ้งตัวเดียว
มาเป็นเจ็ดเก้า
มันก็หกหนึ่งตัวครับ
จากเก้า
ทั้งหก
จาก
หนึ่ง
หนึ่ง
จากเก้าหนึ่งเป็นหกหนึ่งกันเด
โอ้เก้าหนึ่งเป็นหกโอ้แม่
แมน งวดหนึ่งกับก็สี่ไปเอะใจกับใครเพราะว่าเป็นหยังเป็นหยังคือบ่กล่องเป็นหยังคือบ่ว่างใส่กาใส่หยังเป็นหยังคือบ่เลี้ยงเป็นกลมๆหั่นนะ
อืม อืมนั่นน่ะจังว่ามันแปลกๆจังว่า
ครับ ก็เลยไปพากันก็เลยไปตีไปพิจารณาอยู่หั่น
อืมแล้วก็
ปูก็เฮ็ดให้เฮาปวดหัวปวดเนาะแฮงปึกอยู่
กันสิบอกตรงๆจังจังได๋ว่า
โอ้ยแฮงปึกอยู่เด้อปูเด้
ทั้ง ทั้งมันนั่นมันเลี้ยงกันโพดมามาเพิ่นมาเฮ็ดเลี้ยงกันเลี้ยงกันซ้อนมันบัดนี้ไปจะเจอแต่เหตุการณ์จริงๆบัดนี้คือจังได้ศูนย์สาม
อ
เลย
แม่นบ่ไปพระบาทก็ได้ศูนย์สามนี่ได้ศูนย์หกไปอันนั้นปฏิบัติธรรมนี่ก็ได้หกศูนย์นี่
หนึ่งห้าหกศูนย์
เอ้ามันคือเป็นจังซี่ว่าซั่นดอก
มันตรงกัน
อืมบัดสุดท้ายเกือบเสียอีกในบัดนี้ในความเป็นจริงสองคู่เนี่ย
อาจารย์เก็บ
ไปเสียอยู่ไสเกิบนะ
ตัวนี้ถามก็ไม่โชคก็ไม่โชครักเกือบพระอาจารย์ไปบอกว่าซั่นดอก
เสียอยู่ไสเกิบ
เสียอยู่กุฏคู่หนึ่งไปเสียอยู่วัดพระบาทคู่หนึ่ง
โอ้เอามีฮอดคนลักเกิบบ่เดี๋ยวนี้ก็ได้
อืม
เอฟซี ถามว่ารองเท้าว่าอาจารย์ใส่เบอร์ได้ยังไง
<laughs> ค่ะ เนาะ
อันน่ะมีซ้ำนี่แหละอันงวดนี่นะแต่ว่าจังหวัดทั้งเทิงอย่าเฝ้าว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ เอา
ข้างใต้คือไปไปหาจับ
อืม
ลอตเตอรี่ไว้ได้เลยสอง
จับไว้โลด
ค่ะ
แปดกับแปดแปด
คิดว่าซั่นน่ะ
เบิ่งไว้เด้อค่ะ เบิ่งไว้นี่ ความฝันของอาจารย์ก็จั่งซี้ล่ะบางหั้นก็ออกเลขในกรอบอยู่เนาะ
ในกรอบก็ออกครับในกรอบก็ออกหกมีสาม
เออออกเลขในกรอบบาดนี้ฝันว่าปืนนี่นี่ล่ะค่ะ เป็นสองแปดกับแปดแปดค่ะ คันเจ้อู้ก็สิว่าเจ็ดเจ็ดล่ะค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าให้เรา
<laughs> เพราะว่ามันเคยเป็นเนาะ
ให้ระวังเบิ้ล
ค่ะ
ย่านเบิ้ลอย่างเดียวอืม
เบิ้ลมีสี่สี่แปดแปดครับอยู่ในนี่
ค่ะ เนาะ
ครับและระวังถ้าในกรอบนั้นผมตีสี่สี่กับสี่สามห้า
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามสี่สามห้ากับสี่สี่สิตีซ้ำนั่นแต่
อืมประมาณนี้ ค่ะ
กัน
คนมีโชคตี
เนาะ
กันหามเนี่ยกันหามเนี่ย
แม่น ถ้าหามบอกครับถ้าหามก็จะเป็น
สี่
สี่
กับ
สี่ห้าสี่
สี่ สี่ห้าสี่ สี่สามสี่ ได้หมด
แล้วถ้างวดนี้เด้อครับถ้างวดนี้
โอ้ย จะมันมือสั่น
ถ้าปู่เอาอีหยังมาเรียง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 กันนี่ เลข สี่สามสี่ห้าห้าสี่สามโหลดดิ ถ้าปู่เอาหยังมาเรียงสักอย่าง
หมายถึงว่ามาตั้งเรียงกัน
เอามาตั้งเรียงกันต้องต้องรอต่อไป
อืมมันสิเป็นสเตจบ่
จังว่าจังจังว่าอย่าเฝ้าเขียนนั่นหลายมันสิหลายนะ
ครับ
ค่ะโอ้ค่ะ
มันสิ
เนาะ โอ้ยโทรศัพท์ก็เข้ามาอีกแล้ว
มันยากอันนั้นเพราะว่าพวกนึงมาไปปลายมาเร่งไปปลายเนาะมานั่นน่ะ
ค่ะ
งวดพวกนึงหั่นน่ะ
เฮ้ยจั่งใดมันเป็นนำเจ้อุ๊บ่ได้มานี่บ่เฮ้ยจั่งใดเพิ่นเลยเข้าสามตัว
เล่ากันกันกิ้วมายามใดก็บอกกันนั่นติ
<laughs> ค่ะ
กันนั่นกันมื้อใดกิ้วมาเล่ากับเขาติ
ค่ะหลานเป็นซะล่ะคือเป็นได้เป็นนำเจ้าของบ่มีวาสนาบ่ปู่
มันบ่เกี่ยวกันดอกมันจังหวะมันก็คือว่านั่นน่ะ
เอ้า ค่ะ
มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
อันนั้นน่ะแล้วก็รอมันไปเรื่อยๆ
อ่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยพระอาจารย์สิคิดอะไรคิดอยู่นั่นคิดแต่ในเบียงนั่นซุมมันในสี่เหลี่ยมบ่คิดดอก
ครับ
คิดน้ำปืนเดี๋ยวนี้ ว่าปืนมันนั่นเหลี่ยมโพดเหลี่ยมแล้วบ่มีหยังจะบ่เขียนหยังจักอย่างกันนะเดี๋ยวนี้
เอา เหลี่ยม
มันเหลี่ยมมัน
เหลี่ยมเหลี่ยมเป็นเงามันเงา
เป็นเงามันเงามันมีตัวหนังสือมันมีหยัง
เราก็บ่เขียนหยังเอาตรงนี้มันจะแปลกหม้องใดครับอาจารย์
เอา
ปืนมันก็เหลี่ยมอยู่เดะครับถ้าปืนพวกไอ้ พวกที่เป็นสีสีทอสีเงิน
ปืนบ้านไหนมันสิเรียบปานนั้น
สีเงินนะครับ
เออปืนบ้านไหนมันสิเรียบ
บ่แม่นบ่แม่นเรียบมันสิมันสิเหลี่ยมครับ
ลูกโม่มันก็ต้องอันนั้นแม่นบ่ มันต้องมีลูกโม่ลูกหยัง
อันนี้เป็นแมกกาซีนหรือว่าลูกโม่ครับ
มันว่ามันเรียบหมดแต่มันลูกปืนเข้าใจบ่
อ๋อ
จังว่าในคาใจอยู่
ครับ
แต่ว่ารอจังว่ารอเอาตัว
ครับ
แต่ว่านั่น ค่ามันสิเป็น สามเจ็ดสามแปดจังซี่นะจุดนะอันนั้นนะ
อืมอยากเบิ่งตรงนั้น
อืมจุดจำห่างไปจังซี่นะ
ครับ
จุดสามสี่บอกจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่ามันปืนเนี่ยแต่ว่าโมไม่บอกว่าปืนนั่น สามเจ็ดสามห้าสามสี่สามนั่นบอกเออเออนั่นน่ะ
ครับ รุ่นใดบ่มีตัวหนังสือบอกเลย
แล้วนี่แต่ว่าปืนมันมันคู่อยู่แล้วของจริงนะก็เลยเป็นอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่แหละรอดตัวนี้แหละ มันต้องมีอะไรสักอย่างกันบ่เลยท่านบ่ปานนั้นดอกสมมติดอก
ครับ
เท่านั้นนี่นะ
ครับ เอา
จังไดไปเปิดเบิ่งอีกผู้โว้อยู่ในปืนบัดนี้จังได๋ซั่นน่ะแม่นบ่ล่ะ
เลข <laughs> ครับ
อืม
แต่ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือสองแปดกับแปดแปด
อืมตัวนี้คือไปก่อนว่าเป็นปืน
นะครับ ครับ
มาคู เพราะว่าการคนที่จะไว้ปืนให้กันอีดีนี่บ่ให้ดอกสองบอก สองกระบอก
อาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ
อืม
พูดถึงถ้า ปูเอาตัวนี้มาให้ที่ในกรอบแดงๆมาให้งวดที่แล้วนี่สามตัวแตกเลยดิครับอาจารย์
ตัวใดอีก
สามตัวแตกเลขหน้าเลขหลัง
โอ้
มันมีสี่ห้าสี่แล้วก็มีห้าสี่สี่
อืมเพิ่นก็บ่ซื้อบ่ถือคือกัน
เนาะ
แม่น
ได้อยู่ จั่งซั้นก็ได้
มันล่อ
คันคันสิเบิ้น
ล่ออีก
เนาะ
เอามา
เอ้า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือใต้กับใต้กับเบิ้ลล่างล่างกับคู่ใต้กับคู่นะเดี๋ยวนี้ก็ที่ ที่สังเกตอยู่นะ
ครับ
เนาะ
แม่นบ่
ค่ะ
ซีซีมาตะกี้มาไหนตะกี้บ่เคยเขียนซีซีบัดนี้ลงต่อปืนปืนสองกระบอกมันรู้มาเป็นคู่เป็นคู่เขาจังว่าเขาย่านเลขเบิ้ล
อืมเนาะ
นี่แหละ มันสิมีลักษณะแปลกๆให้สังเกตอยู่ดอกแหม
เอา ค่ะ ค่ะ ก็
กับปืนเรียกพวดเกินไปนี่ล่ะ
เนาะ
เดี๋ยวนี่ค่อยมึงจักๆนั่นนะว่า
ค่ะ
อ่ามีซ้ำนี่ล่ะเออเอา
ค่ะ เอาวันนี้ก็สิได้รบกวนอาจารย์เท่านี้เนาะค่ะ
เอาสาธุสาธุ
ค่ะ
กันเดิน